เวียงลอเป็นเมืองโบราณขนาดใหญ่ มีอายุกว่า 900 ปี ตั้งแต่ราวพุทธศตวรรษที่ 17 เป็นเมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เมืองหนึ่งในภาคเหนือ ในเขตโบราณสถานเวียงลอ พบซากกำแพงเมืองเก่า พระธาตุ วัดเก่าแก่ และวัดร้างอยู่มากมาย แต่เดิมเวียงลอมีวัดร้างกว่า 50 วัด ตามวัดร้างพบพระพุทธรูปหินทราย พระพุทธรูปทองสำริดจำนวนมาก แต่ถูกทำลายลงไปเกือบหมด ชื่อเมืองลอก็เป็นชื่อเรียกกันมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 21 ใต้ชั้นคันดินกำแพงเมือง พบหลุมฝังศพก่อนประวัติศาสตร์ อายุราว 1,500 ถึง 2,000 ปี หรือสมัยก่อนล้านนา แสดงให้เห็นว่าก่อนการสร้างเวียงลอ พื้นที่นี้มีคนอาศัยอยู่ก่อนแล้ว